สวัสดีค่ะ เจอกันอีกวันนะคะ ก็วันนี้ก็อากาศไม่ร้อน ก็มาตรวจงานเหมือนเดิมนะคะ เดินดูงานไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ โครงสร้างใกล้เสร็จแล้ว โครงสร้างใกล้เสร็จแล้วมอส จ๋าอยู่กับพี่สนุกไหม
สนุกค่ะ
วางแผนวันไหนนะ28วันพฤหัสเหรอ พฤหัสเราก็จองปูนจองเครนเลยดีกว่าเนาะ ถ้ามาวันพฤหัสเราเทวันศุกร์ทันไหม
ว่าเขาจะเข้าวันไหนผมบอกสอง
เดี๋ยวพี่จะลองเร่งให้แล้วกันถ้าวันพฤหัสเราเทวันศุกร์ทันไหม พอเทแล้วเนี่ยพี่อยากให้ปรับดินรอบเลยได้ไหมหรือว่าไม่ทันวันนี้วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสถ้าเทศุกร์3 วัน
ก็น่าจะทันอยู่
แบบนี้เราจะเก็บกลับไปเลยปะ
กองไว้ก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวจะเอาไปทำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำจะพรุ่งนี้ต้องแบกคนไปปะ
แต่เราตัดเลย
อ๋อตักเหล็กไปแล้วใช่ปะ ได้
พี่เล็กคะสอบถามเลยค่ะเหนื่อยไหมคะที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ ก็เหนื่อยนะอย่างหนูอยู่กับพี่อ่ะหนูจะรู้ว่าพี่เหนื่อยใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
วันวันหนึ่งอ่ะพี่ก็ทำงานตลอดด้วยที่ไม่คือจริงๆแล้วพี่ได้ลูกน้องดีนะแต่เนื่องจากงานพี่อาจจะเยอะเยอะมากแล้วก็พี่ใส่ใจทุกรายละเอียดกับงาน พอเราใส่ใจเนี่ยมันก็ทำให้ เราทุ่มเทกับมันเราก็เลยเหนื่อยแต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยเนี่ยมันก็อาจจะไปได้แต่มันงานมันอาจจะออกมาไม่ได้ดีคือพี่อยากได้งานออกมาได้งานที่ดีออกมาค่ะ มีอะไรถามไหม ค่ะก็อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าคุมงานเองตั้งแต่สั่งเหล็กสั่งปูนดูงานเองทุกอย่างแต่ก็ยังมีโฟร์แมนช่วยดูนะคะแล้วก็จะมีผู้รับเหมาตัดซับ มาช่วย หลายคนถามพี่เล็กนะคะว่า พี่เล็กคะอยากจะ กู้สร้างบ้านทำยังไงจริงๆกู้มันมีกู้หลายอย่าง กู้ซื้อบ้านคือกู้บ้านโครงการ กู้บ้าน กู้สร้างบ้านก็คือซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าการที่จะกู้บ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยทำยังไง ซื้อที่ดินแล้วก็กู้บ้านทำยังไงนะคะ เริ่มแรกเนี่ยว่าสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนมีคนถามมาพี่เล็กต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างที่ก็บอกว่าที่ดินมาแล้วก็เอาไปให้ทางสถาปนิกเนี่ยออกแบบ เสร็จก็ไปให้ทางอบต.
ทำใบอนุญาต มันมีหลายขั้นตอนทำใบอนุญาตเสร็จก็เอามาให้ผู้รับเหมาตีราคามี BOQ เข้ามา แล้วก็ไปยื่นกู้ธนาคาร แต่อย่างน้อยๆตอนนี้จะบอกว่า ก็ต้องมีเงินทุนพอสมควรเดี๋ยวนี้ธนาคารจะไม่ได้ปล่อยเต็มร้อย หรือส่วนเรื่องเครดิตนะคะก็อยากจะให้น้องๆทุกคนแบบรักษาเครดิตกันด้วยเพราะส่วนมากที่มาเนี่ย เครดิตเสียกันเยอะบางทีเงินเดือน 3-4 หมื่นเนี่ย เยอะนะคะแต่รายจ่ายก็ 3-4 หมื่นเหมือนกัน ก็ยังงงอยู่เลยว่าเขาก็ ธนาคารก็ปล่อยได้เนาะแต่ อยากจะให้ทุกคน ตั้งใจในอย่าทำให้เครดิตเสียพอเครดิตเสียแล้วเนี่ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้ ก็ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาในลิงก์ YouTube พี่ก็ได้หรือใน TikTok ใน Facebook ก็ได้แล้วพี่เล็กก็จะมาไขข้อข้องใจจะมาเล่าให้ฟังหรือไม่ก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็สอบถามส่วนตัวได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ